ครับเดี๋ยวเราจะมาท้อกันเรื่อง นโยบายทำสิ่งสำเร็จทันทีนะกรณีเราใช้ครีมผูกลวดใช่ไหมมันจะมีเศษลวดอ่ะเวลาเราผูกเสร็จอ่ะมันขาดออกมาเราต้องเก็บมาใส่กระป๋องปูนนะทุกครั้งอ่าแล้วทุกครั้งเวลาทำงานเสร็จ มันจะมีอุปกรณ์ข้างเคียงหรือเศษวัสดุต่างๆเราต้องเก็บกองให้เป็นที่อย่างเช่นเป็นเศษไม้เราก็ต้องกองไว้เศษไม้แล้วก็เอาลวดมามัดให้มันเป็นระเบียบกันอย่างเช่นเหล็กส่วนเหล็กต่างๆมันจะมีแหลกอยู่เราต้องเอาเหล็กชุดนั้นอ่ะไปวางไว้ในแหลกนะกองให้เป็นระเบียบเพราะว่ามันจะได้เคลื่อนย้ายได้ง่ายขึ้นนะ ฝากอีกเรื่องหนึ่งการเคลื่อนที่สูงอย่างเช่นขึ้นนั่งร้านนั่งร้านตัวนี้นะเราจะต้องมีอุปกรณ์ safety ทุกครั้งก็คือนี่สายเข็มขัดแบบนี้นะ สายเข็มขัดแบบนี้คล้องคล้องใส่เหล็กกล่องด้านบนนะเหล็กแป๊บด้านบนถ้าไม่มีสาย safety นะห้ามขึ้นเด็ดขาดเพราะว่าอะไรเดี๋ยวถ้าเราเกิดอุบัติเหตุร่วงลงมานะมันจะเจ็บจะเสียตังค์เข้าโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็ผมฝากอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องความสะอาดอ่าแล้วก็ประเด็นหลักๆเลยพวกขยะไม่ว่าจะเป็นขวดน้ำ ขวดน้ำอัดลมเอ็มร้อยเราซื้อกินเราต้องเก็บใส่กระเป๋าถ้ากรณีไม่มี ถังขยะให้เก็บใส่ข้าวเราเลยนะแต่ถ้าพอก่อนเลิกงานก็เอาไปทิ้งตรงขยะหน้าโครงการนะครับ โอเควันนี้ก็พอแค่นี้นะครับขอบคุณครับ